ตอนปุ้ยลุ่ยผจญภัยแดนไดโนเสาร์ ณ ภูเขาหลังบ้านปุ้ยลุ่ยดักโอ่ง และโกโก้กำลังเล่นซ่อนแอบอยู่ใกล้ภูเขาหลังหมู่บ้าน ทันใดนั้นพวกเขาพบประตูหินขนาดใหญ่ มีสัญลักษณ์รูปเท้าไดโนเสาร์สลักอยู่ เมื่อปุ้ยลุ่ยเอามือไปแตะ แสงสว่างก็พุ่งออกมาแล้วทั้งสี่ก็ถูกดูดเข้าสู่โลกอีกใบ สู่แดนไดโนเสาร์ พวกเขาลืมตาขึ้นมา พบว่ากำลังยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าเขียวขจีมีไดโนเสาร์ยาวบรอนโตซอรัสเดินกินใบไม้ไม่ไกลนัก โอ่งตกใจจนตาโตแต่ปุ้ยลุ่ยกลับยิ้มด้วยความตื่นเต้น นี่มันดินแดนไดโนเสาร์จริงๆด้วย ทั้งสี่เดินเข้าไปในป่า และได้เจอไดโนเสาร์ตัวน้อยไทรเซราทอปส์เด็กที่ดูหลงทาง โกโก้กางแผนที่เวทมนต์ที่ติดตัวมามันชี้ไปยังหุบเขาลึกพร้อมข้อความว่า สมบัติแห่งยุคดึกดำบรรพ์ถูกซ่อนอยู่ ระหว่างทางทั้งสี่ต้องเผชิญกับไดโนเสาร์มากมาย และมีเจ้าสเตโกซอรัสขวางทางอยู่แต่พอปุ้ยลุ่ยแบ่งผลไม้ให้เจ้าสเตโกซอรัสก็ยอมหลีกทาง ทั้งสี่เดินทางต่อไปก็พบฝูงเทรเนดอนบินผ่านท้องฟ้าส่งเสียงก้องกังวาน และได้ยินเสียงคำรามไกลๆของบางสิ่งใหญ่โต ที่ยังไม่รู้ตัวตน ในที่สุดทั้งสี่ก็ถึงหุบเขาแต่ทันใดนั้นไทแรนโนซอรัสตัวมหึมาก็ปรากฏขึ้น โอ่งสะดุ้งจนเกือบหกล้ม แต่ปุ้ยลุ่ยยืนขวางหน้าเพื่อนๆแล้วตะโกน เราจะผ่านไปด้วยกัน ทั้งสี่วิ่งหนีเจ้าไทแรนโนซอรัส ระหว่างทางที่วิ่งหนีทั้งสี่ได้ไปเจอหินเรืองแสง เมื่อทั้งสี่จับหินหินก็ปล่อยพลังแสงออกมาเจ้าไทแรนโนซอรัส จึงชะงักและถอยกลับเข้าป่า และทั้งสี่ก็เดินทางต่อไปยังหุบเขาเจอหีบโบราณวางอยู่ เมื่อเปิดออกมากลับไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี แต่เป็นคริสตัลแสงดาวที่เปล่งประกายพร้อมเสียงดังขึ้นว่า สมบัติแท้จริงคือมิตรภาพ และความกล้าที่ร่วมกันฝ่าฟัน ทั้งสี่หัวเราะและกอดกันท่ามกลางท้องฟ้า ที่มีเทรเนดอนบินวนรอบ เมื่อแสงจากคริสตัลสว่างขึ้นพวกเขาก็ถูกส่งกลับมาที่หน้าประตูหินหลังหมู่บ้านอีกครั้ง โอ่งลูบท้องแล้วพูดติดตลกว่า คราวหน้าขอเป็นดินแดนไอศกรีมบ้างนะ ทุกคนหัวเราะออกมาพร้อมสัญญาว่าการผจญภัยครั้งใหม่ยังรออยู่เสมอ